พระเจ้าไม่ทรงพิโรธคุณไม่ว่าคุณจะล้มลงสักกี่ครั้ง คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พระราชาไม่ทรงพิโรธคุณ สุภาษิต บทที่ สิบเก้า ข้อ สิบสอง พระพิโรธของพระราชาเหมือนเสียงคำรามของสิงห์หนุ่ม แต่ความโปรดปรานของพระองค์เหมือนน้ำค้างบนหญ้า
พระคัมภีร์บอกเราว่า มารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อแปด แต่คุณเคยเอะใจไหมว่าทำไมมารจะต้องทำท่าดุจสิงห์คำราม มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำเหมือนสิงห์คำราม ในพระคัมภีร์บอกว่า พระพิโรธของราชาเหมือนเสียงคำรามของสิงห์หนุ่มดังนั้นเมื่อมารวนเวียนอยู่รอบๆทำท่าดุจสิงห์คำราม มันพยายามทำให้คุณฝังใจว่าพระราชาพิโรธคุณ และเมื่อคุณเชื่อว่าพระเจ้าพิโรธคุณ มารก็รู้ว่ามันได้ตัวคุณไปแล้ว เมื่อคุณคิดว่าพระเจ้าพิโรธหรือไม่พอใจคุณ คุณจะไม่มีความมั่นใจในความรักของพระองค์ที่มีต่อคุณ สิ่งที่จะเข้ามาในหัวคุณก็คือ คุณจะเริ่มคิดและเริ่มกลัวการลงโทษจากพระองค์และคุณจะต้องการอยู่ห่างพระองค์ เพราะว่าคุณไม่ต้องการจะเห็นพระพิโรธของพระองค์เกิดขึ้น แต่ความจริงคือ พระเจ้าไม่ทรงพิโรธคุณไม่ว่าคุณจะล้มลงสักกี่ครั้ง เพราะว่าความบาปทั้งหมดของคุณได้รับการพิพากษาแล้วที่ร่างกายของพระบุตรบนกางเขน พระเมษโปดกของพระเจ้า พระเยซูกลายมาเป็นเครื่องเผาบูชา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพระองค์จึงตรัสว่าเรากระหายน้ำดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบเก้า ข้อ ยี่สิบแปด คนที่ได้ยินพระเยซูตรัสที่โกลโกธาในวันนั้น คิดว่าพระองค์กระหายน้ำฝ่ายร่างกาย ความจริงคือ พระองค์กระหายน้ำฝ่ายวิญญาณ เพราะว่าพระองค์กำลังถูกเผาด้วยไฟแห่งพระพิโรธของพระเจ้า พระองค์กำลังรับคำพิพากษาเพื่อบาปผิดเป็นอันมากของเรา ร่างกายของพระองค์แบกรับเอาพระพิโรธทั้งหมดของพระเจ้าไว้จนกระทั่งความบริสุทธิ์ของพระเจ้าทุกอย่างกลับคืนมาเป็นที่พอพระทัย และพระพิโรธของพระองค์ถูกระงับลง ในปัจจุบันมีหลักกฎหมายที่ว่า บุคคลจะไม่ถูกพิจารณาคดีซ้ำสองในความผิดเดียว หรือที่เรียกว่า The Law of Double Jeopardy ซึ่งเป็นหลักกฎหมายที่ว่า คดีที่มีการตัดสินลงโทษไปแล้ว จะนำมาตัดสินลงโทษใหม่อีกไม่ได้ วันนี้ไฟแห่งพระพิโรธของพระเจ้าจะไม่หล่นลงมาบนคุณในฐานะผู้เชื่ออีกต่อไป เพราะว่ามันหล่นลงบนพระบุตรที่กางเขนเรียบร้อยแล้ว พระองค์พิพากษาโทษบาปคุณบนร่างกายของพระบุตร เวลานี้คุณไม่ได้อยู่ภายใต้พระพิโรธของพระเจ้า แต่อยู่ภายใต้ความโปรดปรานของพระองค์ และความโปรดปรานของพระองค์เป็นดั่งฝนตกลงมายังคุณ ดุจน้ำค้างบนยอดหญ้าในเวลาเช้า
เวลานี้คุณไม่ได้อยู่ภายใต้พระพิโรธของพระเจ้า แต่อยู่ภายใต้ความโปรดปรานของพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเยซูสำหรับพระคุณการไถ่ของพระองค์บนไม้กางเขน ทรงรับโทษบาปแทนลูกแล้ว ขอให้ลูกดำเนินชีวิตอยู่ในความชอบธรรมที่ทรงมอบให้ลูกเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน